ครับเรามาเยี่ยมครับ นินามเพชรตาปีนะครับนินามเพชรตาปีวันนี้ก็ มีอะไรที่สุดยอดมากๆครับนินามเพชรตาปีครับนินามเพชรตาปีที่มัน นี่ ดีใจด้วยร่างทองดีใจด้วยครับนี่คือนินามเพชรตาปีครับขวัญใจท่านรองตัวจริงเรื่องจริงนะครับ ครับ สองกาวลงไปถึงกว่าสองกาวตอนจนนาล่างจนแล้วก็ลงไปลึกนะ วันนี้ว่าตีดาวได้เลยนะครับ ว่าตีห้าว่าตีหนึ่งชนะตี ตุ่มสองว่าสองชนะตี ตุ่มสองว่าสาม จุฬาภรณ์ว่าสี่ตุ่มสองว่าตีห้า ว่าหก ว่าหกว่าเจ็ดว่าแปดว่าเก้าว่า10ว่าตี20นาที ดีมากวัวครับมากวัว สุดยอดมากนี่ครับวันนี้ผมมาที่ขอของนินามเพชรตาปีนะครับอายุว่ากี่ปีไหนครับนะ11แล้วนะครับอายุก็โอเคอยู่นะครับครับนี่
หน้าอย่างอ่อนเลยอายุแก่แล้วยอดสุดยอดมาก
ครับ ครับกล่าวสนามกันนี่ควันใจสันรองตัวจริงเราทุกครั้งมันก็เป็นรองทุกที่นี่นะครับ
เดี๋ยวนี้รายการได้ต่อใจก็จัดไปแล้วก็หมดไปแล้ว
มีกับมีวันนี้ก็ได้
มีวันนี้ได้เหรอได้ยองไม่ยอง
บ้านหน้าตัวโลกว่าใจจันโลกอย่างบ้านหน้ายัง
นี่ควันใจสันรองจากบ้านหน้าพามาอยู่เปือนครับนี่
แพทซี่วิชัย
ครับแพทซี่วิชัย
บ้านหน้า
ครับแพทซี่วิชัยบ้านหน้ากับพามากูแถวนี้ ครับ
ตันโลกบ้านหน้าเมื่อนี่ตันโลกบ้านหน้า
ตันรองบ้านหน้า ครับ
เจยังกับเจ
ครับนี่กดไลค์ครับ ดีใจกันครับดีใจกัน
เจ้าของขาย
ครับเจ้าของขายเจ้าของขาย ผมรอง
ไม่รูปนี่นะเป็นเก็บภาพนิ่งเลยรูปสวยๆ
ครับ
เปิดตัวเลยทีนี้เปิดตัวเลย ไม่ติดปิดเลยแล้ว
นี่หนุ่ยอยู่ล้อนี่ ครับนี่คือนินเพชรตาปีนะครับท่านผู้ชมครับทางช่อง YouTube โชว์ใต้ของอาจารย์เดิมนะครับ เรามาหลังจากที่นินามเพชรตาปีป้านวัดที่ห้าเลยนะครับวันหนึ่งวัดซ่องชนะที่ตุงซ่องวัดสามชนะตุงปูวัดสี่กลับมาชนะตุงท่อง กับ วัดที่ห้าวันนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากทีเดียวครับแหล่บาดแผลที่หน้าแหล่ไม่มีนะครับไม่มีริ้วรอยได้เลย ครับ ครับ ที่ว่าเป็นการชนดีว่าแต่จะไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย ถ้าว่าเขาอะไรอยู่ประจำจะรู้ว่ามันชนแล้วไปลั่งกันบางทีก็มันก็มีเล่นนะครับแต่มันไม่เล่นนะมันสู้ <laughs> ครับไล่คนเชื่อมันวัวกระบี่นะครับก็เป็นธรรมชาติของการชนวัวนะครับการเชื่อมันตัวนู้นก็ได้เชื่อมันตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ใครจะเชื่อมันใครนะ
อยากพักแรกหัวไอ้พี่ จะพอลูกเคยก็จองร้านละ
<laughs> นี่สามเจกับนี่ สามจอกับสามจอสามเจกับนี
ไอ้ตาเจ้จ้องจ้องจ้องอยู่เกาะ
่ ครับ
ไม่อะไปยัง
นี่คือที่มานของนินน้ำเพชรตาปีนะครับถึงว่า
ได้มันละ
ครับมันเป็นทายาทตัวไหนครับเนี่ย
อันนี้ไม่พูดถึงมันไม่แน่ชัดนะ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าหมอเป็นลูกใครอย่างคือเราไม่สนใจไงให้มาอยู่ที่เรามันเป็นหัวแบบเนี้ยคือพูดได้แล้วอะ
อ๋อ <laughs> ครับ ตอนเราได้นี่เราได้มัน
ถ้าว่าลูกใครกับลูกพ้องมันนี่
เราได้นี่เราได้ตอนเดียวมันเป็นเด็กไหมครับหรือว่า
เป็น
เป็นอายุเจนรัฐ3
นุ่มเป็นนุ่มเลยเป็นนุ่มแล้ว
ปี 4 ปี
เป็นนุ่มเลยเป็นนุ่มอะไรกันพร้อมจนเลย
อ๋อ ครับ ครับเราได้ตอนมันใหญ่แล้วแต่ว่ามันจนว่าอะไรกับเราเลยนะ
ครับผมว่าเดี๋ยวเปิดตัวบังกัน
ว่าตรงๆผมได้ได้กันนะเพราะนั้นผมได้มันตกนัดนี้นะว่าต่างที่นัดอันนี้5 นัดต่างนี้นะ
เปิดตัวบังกัน
ครับ
อันนี้มันสุดโทงอ่ะจ๊ะ
สุดตรงของครอบครัวอาจารย์
ครับครับ
ที่บ้าน
โอเคเลย
นี่จุด
เด็กอยู่ติดอำเภอไหนนะอำเภอเวียงสา
เดือนเช้า ปันซองเลย
ครับ ครับ ปานทองเลยนะยุดดีนะ
ปันซองครับ
ครับ นี่
น้องอยู่ตัว
มันกี่วะแหละมันจนตัวนี้
หัวเดียว
หัวเดียวเลยนะชนะตีบานาเป็นรองลึกกันเลยนะ
เออบ้านนานะ
13 ครับ
สิบร่องสิบร่อง
12 13
12 13
แต่ไปหาต้นไปกินข้างไปหาต้นนั้น
ครับ
โจสเตเลอร์ติดตรงหัวเลย
แต่กินมันจำตรงตรงหัวนี่
อ๋อแต่
ติดเลย 6 โล6 โล
ต้องรอนะแต่ได้แต่ทางนู้นไม่เอานะ
นะ บ้านตรงบ้านไอ้บ้านนา
ต่างนี้โทษนะแบบนั้นนะ
เคยติดกับวัวมันเหรอ วัวมันต้น
อายุมันอ่อนกว่าตัวนี้มากไหม
อายุแกว่าเลย
อันนี้แกว่า
อันนี้แกว่าหลานนู้นเนาะแต่จนน้อยว่านะ
ถ้าคนที่เป็นผีบ้า เพิ่งแต่แต่งกันเลย
เพิ่งได้พบรักกัน
เออเก่ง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 
นี่ปีอันนี้น้อง
<laughs> ไอ้นี่น้ำหนักดีว่าไหมนะมันน้ำหนักโดยประมาณเท่าไหร่เนี่ยควายนี่
มาว่าอย่าบอกว่าจะนะ เดี๋ยวตามรอยความรุนแรง
เดี๋ยวเพื่อนตามยิงแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนตามยิงของเรา
<laughs>
หัวบ้านบ้านเป็นบ้านบ้านอาจารย์เนอะ
เบาเนี่ยยันเดี๋ยววะ
ครับที่บ้าน
สู้ได้หัวใจ
บ้านบ้าน
แต่ว่าใจมันจังๆจริงนะ
ใจรักแต่ว่าราคาร่องใต้กันบอกเลย
<laughs>
ร่องเจ้าก็มีอยู่ในรังนู่นเร็ว
นั่น น้ำกับตัดผู้ชมครับแหละนะกับน้ำ บัตรไล่เลย เราท้ายกันไกลๆตรุมก็มาแขนะครับแบบนี้
ตอนแรกคิดว่านี่นักกว่าเพื่อนนะแต่ถ้าลูกไปเดี๋ยวมา
มาครับคนอุปกรณ์กลับแล้วครับคนอุปกรณ์กลับแล้ว
ไปใต้รูป เดี๋ยวไปใต้รูป
ได้รูปไหน
ไปได้กันไป
ไป